ส่วนหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยฮะท่านรองนายกเมื่อวานนี้ ไปเปิดงานในพิธีรับมอบตำแหน่งคณะกรรมการบริหารสมาคม
กว๋องสิวแห่งประเทศไทยสมัยที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ที่แกรนด์บอลรูมโรงแรมแชงกรีลา
เป็นสมาคมจีนเหรอ
ใช่ค่ะ จีนค่ะกว๋องสิว
เออ แล้วกล่าวเปิดงานเป็นภาษาจีนนะไม่ธรรมดานะ
อ่าแน่นอน
เออ
明唔明啊？明啊？今日我好高興出席第四十五屆理事會就職典禮。明唔明啊？明啊？我本身係廣東新會人，我父親陳景珍係泰國前副副總理。我從小受父親教育，要做一個傑出嘅廣府人，要被人民愛戴。我好榮幸得到人民推選為副總理兼內。
โอ้โหนึกว่าจะพูดประโยคสั้นๆแค่ทักทายนะ
เออ ค่ะ
อันนี้พูดยาวเลยนะ
พูดยาวพูดยาวค่ะ แต่ท่านอาจจะไม่ได้พูดเป็นปกติก็เลยมีการก้มอ่านเพื่อกันความผิดพลาดนะ
เออ
แต่ไม่ใช่จีนกลางนะ
ครับ
นะน้องไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อเอ่อ แต้จิ๋วหรือว่ากวางตุ้งนะที่ฮ่องกงจะพูดกันแบบนี้
อืม อ๋อนึกว่าจะแปลซะหน่อย
<laughs> นี่ฟังไม่ออก <laughs> ต้องขออภัยจริงๆค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวไปกล่าวแล้วกล่าวเป็นภาษาจีนด้วย
ค่ะ